สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟีฟ่าท้าเกรียนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาเล่นเกมกัน เราจะมาทำอาหารกินกัน เพราะอะไรนะครับผมเพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะทักมาบอกว่าพี่ปุ้ยคือเป็นเกมเมอร์เนี่ยแบบว่าอยู่ดึกๆ เล่นเกมแล้วหิวแบบเนี้ยจะทำมาม่าก็เบื่อจะไปซื้อก็แพง วันนี้ผมก็เลยนะฮะจะมาแนะนำนะครับเมนูง่ายๆสำหรับเกมเมอร์นอนดึกที่ผมกินเป็นประจำเลยครับผม อย่างแรกนะครับผมเมนูแรกที่ผมจะแนะนำนะฮะเป็นข้าวอบชีสครับหลายคนอาจจะเคยเห็นแต่ผักโขมอบชีสนะฮะวันนี้ผมจะมาทำข้าวอบชีสไงเนี่ยอบชีสไงเดี๋ยวคุมเลยตรงนี้ วัตถุดิบวัตถุดิบมีอะไรกันบ้างนะครับผมมาดูเลยนะฮะอย่างแรกที่ขาดไม่ได้นะฮะข้าวครับผมคือข้าวเนี่ยยังไงก็ต้องดีกว่ามาม่าอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีคุณประโยชน์มากกว่านะครับผมนี่เลยนะฮะข้าวกล้องหอมมะลิอันที่สองนะครับผมแหนมหมูย่างจริงๆคือแหนมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพวกไส้กรอกอะไรอย่างนี้ตามสะดวกปูอัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่นี่ก็คือเอาแต่ว่าตามที่เรามีในตู้เย็นนะในตู้เย็นผมมีแต่แหนมนะก็เอาเป็นแหนมนะครับผมอันต่อไปนะเป็นไข่นะฮะจะเป็นไข่ดิบหรือเป็นไข่ลวกก็ได้นะครับผมอันที่ขาดไม่ได้นะฮะข้าวอบชีสแน่นอนว่าต้องเป็นชีสนะฮะจริงๆเอาแผ่นเดียวก็พอนะครับผมมาลุยกันเลยดีกว่าโอเคนะฮะเริ่มแรกนะครับผมแกะข้าวมาก่อนนะฮะแล้วก็ ใช้มีดได้หวาดเสียวมากๆ <coughs> เอาแหนมมาใช้อันเดียวก็พอหลายอันแล้วไม่เปลืองนะฮะโอเคยัง <laughs> ถ้าโดนจริงนี่จะขำไม่ออกโอเคนะฮะเราเอาข้าวมานะครับผมเอาแหนมนะฮะแหนมตุ้มจิ๋ววางไว้รอบๆนี่โทริโกะมาเห็นนี่น้ำลายไหลเลยเนี่ยระดับอาหารระดับความยากสามสิบต่อไปนะผมเป็นไข่เอาไข่นะครับผมตอกใส่ <laughs> ทุเรศทุเรศต่อไปไข่นะครับผมตอกใส่ตรงกลางไว้ครับเฮ้ยอ๋อนี่เป็นไข่ลวกนะไอสัตว์หยิบผิดเป็นไข่ลวกไปอย่าลืมเราจะเอาเข้าไมโครเวฟต้องเจาะไข่แดงนะครับผมเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิดเราต้องเจาะไข่แดงเข้าไปครับนี่ครับผมต้องเจาะไข่แดงเข้าไป <laughs> ต่อไปเป็นชีสนะครับผมใช้แผ่นเดียวก็พอนะฮะแกะเลยครับทำไมต้องชีสนะฮะเพราะเวลาเวฟแล้วมันจะยืดครับโอเคแกะมาเลยครับเราไม่กังวลเรื่องหน้าตาครับแดกคนเดียวครับหน้าตาเป็นไงไม่ไม่ว่ากันครับโอเคเนี่ยครับผมต่อไปนี้เราได้แล้วต่อไปเข้าไมโครเวฟเลยครับสักสามนาทีครับมาดูกันหน้าตาเป็นแบบไหนเย้ <laughs> ดูครับน่า <laughs> เป็นยังไงสวยงามนะครับผมจบกันไปแล้วเมนูแรกสำหรับข้าวอบชีสนะฮะเดี๋ยวเราค่อยชิมทีเดียวเลยต่อไปเมนูที่สองหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ปุ้ยโหมันมีทั้งชีสมีทั้งไส้กรอกมันแพงอ่ะไอ้พี่ผมเงินเติมเกมหมดแล้ว เงินเติมเกมเงินจ่ายชั่วโมงเกมหมดแล้วมีอะไรที่แบบว่าถูกกว่านั้นเปล่ามีผมมีเมนูหนึ่งมีเมนูหนึ่งที่ผมกินเวลาที่ผมแบบว่าจนอะเรียกได้ว่าเวลาที่ผมจนอะผมจะกินเมนูนี้นะแล้วอร่อยด้วยเมนูนี้ผมขอตั้งชื่อว่าข้าวคลุกสาหร่ายผมแม่งชื่อแม่ง ธรรมดาสุดๆ ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดามาดูโคตรง่ายอันดับแรกต้องเตรียมข้าวมาก่อนนะครับผมที่ผมเตรียมมาแล้วนะครับเป็นข้าวหอมมะลินะครับผมต่อไปนะครับ ไข่เหมือนเดิมครับไข่นี่มันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับการทำอาหารให้เกมเมอร์เพราะว่าคุณค่าทางอาหารสูงครับ แกะเลยครับ โอเคตอกไข่ลงไปนะฮะ ต่อไป สาหร่ายอันนี้เป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับผมจริงๆจะสาหร่ายเหี้ยอะไรก็ได้ครับผมไม่ว่ากันนะฮะแต่นี่คือเอามาสักอันหนึ่งอ่ะขยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ โรยเลยครับ โรยเลยครับ น้อยมากครับยี่ห้อนี้ <laughs> ต่อไปคลุกคลุกเลยให้เข้ากัน คือหน้าตาอาจจะดูไม่น่าแดกแต่ผมจะบอกว่า มันเป็นอาหารที่แบบว่ากินกันตายครับถูกมาก สำหรับเกมเมอร์แบบสายสายเปย์อะเกมเมอร์สายเปย์อะ และอย่าลืมอย่าลืม <coughs> ซอสภูเขา เพื่อความกลมกล่อมอูมามิ คลุกต่อครับ ใส่เยอะไปหน่อยเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นี่นะครับผมได้มาแล้วนะหน้าตาอาจจะดูเหี้ยแต่ผมรับรองว่า แต่ผมรับรองว่าอร่อยครับอร่อยต่อไปอย่างสุดท้ายครับผมอย่างสุดท้ายของหวานโดยการใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ตะกี้เราของข้าวไปแล้วต่อไปเป็นของหวานโดยการใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับบัวลอยเจ้าเพื่อนยากครับผมทำยังไงนะฮะง่ายเหี้ยๆครับขอแค่มีมือก็ทำได้ครับผมมาดูเลยมาอันดับแรกนะฮะต้องอุ่นบัวลอยครับผมอุ่นบัวลอยก่อนให้มันร้อนก่อนนะฮะสักประมาณ ยี่สิบวินาทีก็พอแล้วครับผม ได้มาแล้วนะฮะ โอเค กำลังดีแล้วครับตอนนี้ปกติคนเราก็กินกันแบบนี้แหละบัวลอยกินเลยใช่ไหมแต่เราคือมันเกมเมอร์เราต้องแดกอะไรก็ได้ที่มันให้อิ่มไว้ก่อนครับผมแนะนำข้าวไรซ์เบอร์รี่อันนี้จริงนะอันนี้เรียกว่าเป็น bug เลยครับดูครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ ต้องอุ่นก่อนด้วยนะต้องไปอุ่นก่อนด้วยให้มันหายแข็งก่อนข้าวไรซ์เบอร์รี่ใส่เลยครับ แล้วคุณจะได้บัวลอยข้าวเหนียวถั่วดำครับผมสุดยอดเมนูนี้โคตรบั๊กผมบอกเลยว่าอิ่มก็อิ่มอร่อยก็อร่อยถูกก็ถูกอีกต่างหากเป็นของหวานด้วยแนะนำครับผมแนะนำไปลองกันดูมาเราไปชิมกันเลยดีกว่าทั้งสามเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามเมนูนะฮะเดี๋ยวต่อไปเรามาจะมาเริ่มชิมกันเลยนะฮะเริ่มที่เมนูแรกก่อนเลยนะฮะข้าวอบชีสครับผม ชิมเลยนะฮะ อร่อยครับผม อร่อยนะฮะ คือมันเป็นชีสนะครับผมคลุกกับไข่นะฮะ คลุกกับแหนม อร่อยครับผมคลุกข้าว อร่อยครับ อร่อยเลยครับ อร่อยครับ ไปลองกันดูครับ ต่อไปอย่างที่สองนะฮะ ข้าวคลุกสาหร่าย สไตล์เกมเมอร์ครับผม อร่อยครับ ไข่กับสาหร่ายคลุกข้าว แน่นอนว่าอร่อยอยู่แล้วนะครับ อร่อยครับ มีซอสแม็กกี้ด้วยอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ สุดยอดครับผม ต่อไปนะฮะ สุดท้ายเรามาตบท้ายกันด้วย บัวลอยบัคครับ โคตรอร่อย อันนี้โคตรอร่อย ไม่อร่อยนะ มาถีบหน้าเลย จริงๆ ไม่อร่อย มาถีบหน้าเลย แต่ก็ลองชิม ลองชิม ลองชิม อ่ะ
อร่อย
อร่อยฮะอร่อย
อร่อยอร่อย
คือข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนแบบข้าวเหนียวถั่วดำอะไรทำนองนั้นไปเลยนะฮะ คืออร่อย บัวลอยมันอร่อยอยู่แล้ว แต่เราใส่ไรซ์เบอร์รี่ไปเพื่อที่จะแบบว่าให้มันอิ่มด้วย อร่อยด้วย คือเหมือนกินข้าวเหนียวถั่วดำแล้วก็บัวลอยในชามเดียวกัน แต่ว่าเมนูนี้นะครับ ต้องเป็นไรซ์เบอร์รี่เท่านั้นนะ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวกล้องแบบนี้มันจะไม่ได้อารมณ์นะครับ ถ้าเป็นไรซ์เบอร์รี่จะอร่อยกว่าครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับตอนแรกนะฮะ การประเดิมนะครับผม โชว์ฝีมือนะครับ การทำอาหารสไตล์ง่ายๆของคนแบบ คนโง่ <laughs> ก็สำหรับเพื่อนๆนะผมคนไหนนะเอาไปลองทำรสชาติเป็นยังไงก็มาแชร์กันได้นะฮะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะมีเมนูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยมาให้ผมลองทำนะครับผมก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะที่ช่องคอมเมนต์ YouTube ด้านล่างได้เลยนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อได้ชมฟีฟ่าท้าเกรียนนะตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ